ความคืบหน้าจากทางกลุ่ม Facebook เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ยินดีกับพ่อแบมนะคะ ที่ไลฟ์สดได้แล้ว มีคนดูเยอะพอสมควร เห็นพ่อแบมพูดถึงคนที่จะถามค้านหน้าบัลลังก์ว่าพ่อแบมเตรียมตัวมาดี แล้วรู้ว่าเขาจะถามหรือไม่ถามอะไร เอาจริงๆไม่ต้องเตรียมอะไรหรอกค่ะ หน้าบัลลังก์เตรียมแค่ความจริงก็พอ อย่าเหมือนอย่างตอนไปคัดค้านการประกันตัวตอนนั้นเตรียมไปทุกอย่างยกเว้นความจริงว่าไม่เคยโดนข่มขู่ ขึ้นศาลงวดต่อไปพ่อแบมเตรียมความจริงไป รับรองใครจะถามอะไรพ่อแบมย่อมตอบได้หมด จริงไหมคะ ลอง sample คำถามง่ายๆก่อนนะคะ ที่พ่อแบมให้สัมภาษณ์กับนักข่าวช่องอมรินทร์ว่าวันนั้น สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม ตอน เก้านาฬิกาสิบห้านาทีเจอชัยพลในสวนยางหน้าบ้านแล้วคุยกับชัยพลเกี่ยวกับข่าวใหญ่ในหมู่บ้านซึ่งเป็นเรื่องของชมพู่หายตัวไป พ่อแบมยืนยันหรือไม่ ใครเป็นคนเริ่มคุย แล้วรู้จากไหน ถ้ายืนยันตรงนั้น แปลว่า ยืนยันว่า เก้านาฬิกาสิบห้านาทีชมพู่หายไปแล้ว อย่างแน่นอนถึงเป็นข่าวใหญ่ เตรียมความจริงไว้ตอบคำถาม เหล่านี้ก็พอแล้วค่ะ ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่านอกจากเตรียมความจริงแล้ว อย่าลืมเตรียมยาหอม ยาลม ยาดม ยาหม่องไปด้วยนะคะ เจอท่านทนายตั้มถามหน้าบัลลังก์กลัวพ่อบอจะเป็นลมสลบไปก่อนถัดมานะครับบอกว่า ใครมีหน้าที่บีฟให้ปวดหัวตายแน่ กับคนบางคนชอบลืมบีฟ แถม บอดี้แรงเกต ตอนพูดไม่ได้เลย เกาหัวตลอด ถัดมานะครับบอกว่า พลาดแล้วพลาดอีก ฮ่าฮ่าฮ่าเมื่อก่อนอะพลาดกับสื่อยังไม่หนำใจ ไลฟ์เองดีกว่า ถัดมานะครับบอกว่า บ้านพ่อแบมปลูกต้นยางหรือเปล่า ถ้าปลูกกลับไปดูใหม่ ว่าต้นยางหรือสตอ ถัดมานะครับบอกว่า ขนาดเสียงนกร้องข้างบ้านยังกลัวเลย ถ้าในศาลจะไม่จุดๆๆเหรอ ความคืบหน้าจากทาง Facebook ของวีระลงสมบุญ ได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ข่าวดีลุงเมื่อพยานเอกมีธรรมะ ได้ฟังพ่อแบมนั่งพูดคนเดียวลงคลิป การพูดคนเดียวถือว่าออกมาจากใจ เนื้อหามีธรรมะหลายเรื่อง แสดงว่าเขามีธรรมในใจติดตัวมานานแล้ว เช่นเขาพูดว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว คิดว่าเวรกรรมมีจริง ก่อนตายควรมีความดีติดตัวไว้บ้าง ไม่อยากให้ใครทำร้ายใคร มัวแต่อยากกอบโกยความมั่งมี โดยไม่สนใจว่าใครจะเดือดร้อน คนเดือดร้อนเขาไม่มีความสุข ให้ตำแหน่งพยานปากเอกทั้งที่ผมไม่อยากรับ ใครอยากรับตำแหน่งนี้บ้าง เพราะความเดือดร้อนของใครที่ทำให้ผมได้ตำแหน่งนี้ นกฮูกร้องทำให้จิตใจไม่ดี ไม่อยากให้เกิดเหตุร้ายกับใคร นี่แหละนะ ชีวิตคนเรา เอาแต่โมโห เป็นคนไม่ชอบฟังเหตุผล ไม่คิดหน้าคิดหลัง ไม่คิดถึงใจคนอื่น มันโยงไปถึงคนรอบข้าง คนอื่นอย่างผม รู้สึกหนักใจ ที่ตำแหน่งนี้ผมไม่อยากรับ ทุกวันนี้ไม่มีความสุข ต้องฝืนยิ้ม ทำให้ผมต้องใช้ชีวิตลำบาก อยากให้มันออกมาดีทุกฝ่ายทุกคน แต่มันจะแย่ลงทุกวันหรือเปล่า นี่แหละครับ ใครมีลูกก็พยายามสอนลูกให้เป็นคนดี ถ้าลูกทำไม่ดีในอดีต ปัจจุบันก็ต้องเกรงใจ และไปช่วยเขาในเรื่องที่เราไม่เต็มใจ การสอนคนเป็นลูกอย่าใช้ความรุนแรง ควรมีเหตุผล คนอื่นจะได้ไม่เดือดร้อน เวรกรรมมีจริง ไม่อยากให้ใครทำร้ายใคร คนเราเกิดแล้วตาย ก่อนตายขอให้ทำความดีบ้าง ไม่ใช่คิดจะกอบโกยความมั่งมี โดยไม่สนใจว่าใครจะเดือดร้อน ไม่ได้ทำผิด ทำไมต้องเดือดร้อนด้วย ไม่อยากรับตำแหน่งเพราะความผิดเดือดร้อนของใคร ที่ทำให้ผมถูกยัดเยียดตำแหน่งนี้ให้ ผมก็อยากถามว่าใครจะอยากรับตำแหน่งนี้บ้าง พ่อแบมพูดมีธรรมะสอนใจหลายจุด การพูดไม่ได้หมายถึงลุงพล ทำให้เกิดแสงสว่างส่องมาที่ลุง นิมิตหมายนี้คือพ่อแบมต้องการพูดความจริงจากใจซึ่งเป็นผลดีต่อลุงโดยตรง ผมอ่านเนื้อความเต็มไว้ใน YouTube ช่องวีระหลวงสมบุญ สวัสดีครับ วีระหลวงสมบุญ ความคืบหน้าล่าสุดหมอปลา ทนายความ ร้องปปช.สอบตำรวจร้อยเอ็ด เจ้าหน้าที่รัฐผิดมาตรา หนึ่งห้าเจ็ด ปมศูนย์บำบัด วัดท่าพุ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.นายสุทธิบุญมี ผู้อำนวยการสำนักงานสืบสวน และกิจการพิเศษ ได้รับหนังสือจากนายธีรพันธ์เพชรขาวหรือหมอปลา และภรรยาน้ำฟ้า รพัฒสอน ฤทธิโทนไพบูลย์ และทีมทนายความอาทิเช่น ทนายไพศาล เรืองฤทธิ์ ทนายเกิดผลแก้วเกิด และญาติผู้บำบัด เพื่อขอให้ดำเนินการตรวจสอบกรณีเจ้าหน้าที่ตำรวจ ภูธรจังหวัดร้อยเอ็ด และจังหวัดอื่นๆที่เกี่ยวข้องปฏิบัติหน้าที่ และละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ ทั้งนี้ ผู้ยื่นและทนายความได้กล่าวอ้างว่า กรณีที่มีผู้ร้องเรียนให้เข้าไปช่วยเหลือผู้บำบัดฟื้นฟูสมรรถภาพ ผู้ติดยาเสพติดที่ศูนย์สงเคราะห์และฟื้นฟูวัดท่าพุราชบำรุง ตำบลด่านมะขามเตี้ย อำเภอด่านมะขามเตี้ย จังหวัดกาญจนบุรี เมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา โดยจากการตรวจสอบพบว่ามีบุคคลหรือเจ้าหน้าที่รัฐเข้าไปเกี่ยวข้องในการหลอกลวง ผู้ปกครองหรือผู้ดูแลเพื่อให้ได้ค่าตอบแทน ส่วนต่างจาก ผู้ดูแลศูนย์ดังกล่าว อีกทั้ง ยังมีการขู่เข็นว่าจะ ใช้กระบวนการทางกฎหมายโดยมิชอบ โดยมุ่งหมายเพื่อเป็นการแสวงหาผลประโยชน์โดยมิชอบ อันเป็นการกระทำความผิดฐานค้ามนุษย์ตามพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จึงขอให้ดำเนินการตรวจสอบสอบสวน หากพบการกระทำความผิดขอให้ดำเนินคดี กับบุคคลซึ่งมีส่วนกระทำความผิดทั้งหมดตามอำนาจหน้าที่ของปปช.ทั้งนี้สืบเนื่องจากกรณีที่พันตำรวจเอกภัทรพงศ์สมใจผู้กำกับสภ.สุวรรณภูมิมอบหมายให้พันตำรวจโทจันทีคำวิชัยสวสอบสวนร้องทุกข์กล่าวโทษแจ้งข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณากับนายจิรพันธ์เพชรขาวหรือหมอปลา มือปราบสัมภเวสีกล่าวหาตำรวจสภ.สุวรรณภูมิมีส่วนเกี่ยวข้อง เรียกรับผลประโยชน์กระบวนการพาผู้ติดยาเสพติดส่งศูนย์บำบัดวัดท่าพุราชบำรุงจังหวัดกาญจนบุรีโดยตำรวจยืนยันว่าไม่ได้เกี่ยวข้องไม่มีพื้นฐานความจริง และจะไม่ยอมความไกล่เกลี่ยเอาเรื่องให้ถึงที่สุด ตำรวจแจ้งข้อหาหมิ่นประมาทหมอปลาปมผลประโยชน์วัดท่าพุ เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.สุวรรณภูมิแจ้งข้อหากับหมอปลา ปมผลประโยชน์วัดท่าพุราชบำรุง อำเภอด่านมะขามเตี้ยจังหวัดกาญจนบุรีสืบเนื่องจากกรณีที่หมอปลาหรือนายจิรพันธ์เพชรขาวได้นำทนายไพศาลเรืองฤทธิ์ และทีมงาน เข้าไปนำตัวผู้เสียหาย ที่ศูนย์บำบัดวัดท่าพุราชบำรุงอำเภอด่านมะขามเตี้ยจังหวัดกาญจนบุรีเข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนกองกำกับการห้ากองบังคับการปราบปรามเพื่อดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องกับศูนย์บำบัดในข้อหาค้ามนุษย์เนื่องจากได้รับการร้องเรียนจากกลุ่มอดีตผู้บำบัดว่ามีขั้นตอนการบำบัดและรักษาไม่ถูกต้อง ไม่ถูกสุขลักษณะ มีการทำร้ายทรมานร่างกายและจิตใจ โดยการให้อดอาหาร และมีการเรียกรับเงินค่าใช้จ่ายต่างๆ รวมถึงได้รับการพาดพิงถึงเจ้าหน้าที่สภ.สุวรรณภูมิ ล่าสุดเจ้าหน้าที่สภ.สุวรรณภูมิ ได้ร้องทุกข์กล่าวโทษแจ้งข้อหากับหมอปลาในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา ซึ่งขณะนี้ตำรวจสภ.สุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งเป็นผู้นำผู้ติดสารเสพติดไปบำบัด กำลังรวบรวมหลักฐานจากสื่อโซเชียลต่างๆ เข้าแจ้งความเพื่อดำเนินคดีกับหมอปลา ทั้งนี้ทางด้านเจ้าหน้าที่เผยว่าตนเองและครอบครัวได้รับความเสียหาย และความอับอายที่ถูกหมอปลากล่าวพาดพิงถึงในทางที่เสียหาย จึงได้มาแจ้งความตำรวจดำเนินคดีกับหมอปลา โดยการแจ้งความดังกล่าวเพื่อต้องการดำเนินคดีกับหมอปลาที่ให้ข่าวด้วยข้อมูลอันเป็นเท็จ ไม่มีพื้นฐานของการศึกษาข้อเท็จจริงที่ชัดเจน แล้วให้ข่าวให้เสียหาย โดยต้องการให้ดำเนินคดีให้ถึงที่สุด อย่างไรก็ตาม ข่าวที่มีการกล่าวอ้างกรณีการเรียกรับผลประโยชน์จากคนป่วยที่ต้องการเดินทางไปบำบัดที่จังหวัดกาญจนบุรี และให้ข่าวในลักษณะว่าตำรวจมีส่วนสมรู้ร่วมคิดกับตำรวจอาสามาแสวงประโยชน์ ซึ่งไม่เป็นความจริงแต่อย่างไร และต่อไปพนักงานสอบสวนก็จะได้แจ้งให้หมอปลามารับทราบข้อกล่าวหาและสอบปากคำต่อไป